ผู้บุญไอ้ผู้บุญน่ะจะเอานกแก้วมาลงหาหน้าพี่รถเนาะ ออโต้เอามือออกจากหลังลูก มันออกบงไหนครับนี่เดี๋ยวหาอยู่ มันก็เริ่ม หาไม่เจอเส้น
ดูบอลดูบอล
เล็กน้อยมันบังบอล
เอาโต้เตะแม่
เตะ
เห็นไหม เออ
ออก เออ สัตว์ ไปแม่บอสไปเลยบอสไป โอ้ยโอ้ย ต่อยิง ต่อยิงยิง
มาลุมมาตุ้มบอลนะ
บอส สกัดไว้ ออก เออ เอาต่อไปเอาต่อไป
เอาโต้เร็วเร็วบอสขึ้นไป
โอ้โหโอ้โห
เออเตะไปข้างเออเร็ว เออเออ
ไปแล้วลูกสารพิษ ป้าคือรับลูกเป็นแท้ โอ้ยรับลูกรับรับเตะออกมา
กระเพงหลายโพด กระเพงหลายอุบาท เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวฟังนกหวีดก่อนลู จับมือกัน จับมือกันเร็วๆจับมือกันนู่นจับมือกันนู่นกับผู้เออ โอเค ไปจับมือกันลูกจับมือกัน
พรุ่งนี้ชนะนะคะ
เจริญค่ะ
โอเคครับ มือไม่
พรุ่งนี้ชนะนะไปเข้าร่มเข้าร่ม